สวัสดีครับทุกคนใช่แล้วครับทุกคนวันนี้ผมจะพาทุกคนมาที่พูลวิลล่าแห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งตอนนี้พูลวิลล่าที่นี่อยู่ที่ชะอำหัวหินนะครับ อยู่แยกหนองตะพดนะครับผมนะมาเดินทางง่ายมากเลยนะครับมาเจอปุ๊บเนี่ยทางเข้ามันก็จะเป็นทางเข้าแบบนี้นี่ ทางเข้าก็จะเป็น <coughs> นี่นะนี่จะเข้านะ นี่ก็จะเป็นทางเข้าแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับมีพูลวิลล่าหลายหลังเลย หลังของเราชื่อว่า cha lala on sea นี่ผมจะกลับกล้องให้ดูแบบนี้นะ โอเคนะครับผมนะเจริญติดถนน นะครับนี่จ้า <coughs> วันนี้พามาเดินเข้ามาปุ๊บนี่เราจะเจอสระว่ายน้ำก่อนเลยจ้าทุกคน น้ำนี่บอกเลยว่าน่าเล่นมากๆน้ำใสมากๆนะครับนี่ ลงไปดูเลย ว้าว เป็นไงล่ะเห็นไหม เห็นในน้ำใช่ไหม เมื่อกี้จุ่มน้ำลงไปมันจะพังวะเนี่ย นี่ทีนี้ก็จะเป็น พื้นที่เล่นน้ำสไลเดอร์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนตรงนี้จะเป็นโต๊ะสนุกเดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้ก็จะเป็นบนดาดฟ้าจ้า อ่ะ เดี๋ยวตามผมมาเดี๋ยวผมพาเข้าไปดู เปิดประตูเข้ามาแน่ๆนะครับก็จะเจอ ห้องรับแขกนะครับนี่ไง ห้องรับแขกของเรานะครับที่โซฟาตรงนี้บรรจุคนได้ถึง12คนเลยนะ นั่งกันเบียดเบียดสนุกสนานแบบครอบครัวเลยนะ เราเปิดไฟให้ดูนี่นะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะพูลวิลล่านะครับผมสีเขียวขาวนะครับที่นี่ใช้สีเขียวขาวนะครับผมนะ แล้วก็มีลูกไว้ให้เราเล่นซะด้วยนี่ไง นี่ไม้คิว คนชอบคิวนาคิวใหญ่ยังไงเลือกเอาเลยจ้ะ นะครับผม แล้วภายในห้องนี้ก็จัดแบบสบายๆนะครับผมนะสไตล์นะครับผมนะนี่ก็จะเป็นหนึ่งห้องนอนนะครับผมนะ ตามรูปนี้เลยนะครับเปิดประตูเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ เอาละครับหลังจากนั้นเราก็จะเดินมานี่ ห้องนี้ก็จะเป็น ห้อง สำหรับเด็กน้อยผู้ใหญ่จะเป็นห้องรับแขก ก็ได้จะเป็น นี่ไง นะครับก็จะจัดมูนี่น่ารักน่ารักนะครับสีเขียวฟ้านะครับผมนะโทนน่ารักน่ารักสำหรับเด็กนอนได้สบายเลย ที่นอนห้องนี้นอนได้ถึง3คนเลยนะนี่ <coughs> มาดูอีกทุกคนมาดูห้องนี้มาดูห้องนี้ตามมาเลยตามมาเลย นี่ครับ นี่ไง นะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องชั้นสำหรับเด็กที่ชอบนอนเป็นชั้นๆมีส่วนตัวเราก็จะทำเป็นห้องส่วนตัวให้ด้วยนะ นี่ไงนี่ไงแล้วก็นี่ก็จะเป็น ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่นี่ไงตามรูปเลยนะ พอเสร็จก็จะมานี่เลยนะอาจจะพาไปดูครัวนิดนึงนะบางคนถามว่าที่บ้านมีครัวอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะให้ดูเลยแฟวนี่ไง ก็จะมีแก้วมีชุดครัวทั้งหมดเลยครับ หม้อหุงข้าวแก้วชุดหม้อหุงข้าวเดี๋ยวพาลื้อให้ดู มีตู้ไมโครเวฟด้วยนะ แก้วไวน์ นี่ใครชอบ นะครับนี่เรามีให้นะครับทุกคนเอาละทุกคนนี่ หม้อนึ่งหม้อซึ้งไม่ว่าจะเป็นคนจะนึ่งจะผัดจะเก้งจะแกงจะต้มจะทอดนะก็มีให้แก๊สเราก็มีพร้อมบริการเลย นี่ไงนี่ไงหรือเปิดเรียบร้อยนะครับผม เอาละ มีอะไรอีกไหม โอเค นะครับ สำหรับภาพที่คุณเห็นทุกวันนี้ก็คือบ้าน cha lala on sea นี่เองนะครับถ้าสนใจนะครับก็อย่าลืมทักที่ด้านล่างทักที่เพจเลยทักข้อความถามเช็ควันเช็คเวลาได้เลยครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกัน EP หน้านะสวัสดีครับว่าเราจะพาทุกคนไปดูบ้านหลังไหนกัน นะครับสวัสดีครับ